เวลา เจ็ดนาฬิกาสิบห้านาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย เสด็จพระราชดำเนินไปยังด้านหน้า อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ทรงบาทพระสงฆ์ร่วมกับคณะผู้บริหาร คณาจารย์ แพทย์พยาบาล บุคลากรโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และประชาชนทั่วไป เนื่องในโอกาสส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปัจจุบันโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ดำเนินกิจการทางด้านการแพทย์และการสาธารณสุข ดูแลประชาชนชาวไทยมาครบ หนึ่งร้อยแปด ปี จากนั้นพระราชทานพรเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก แก่บุคลากรของสภากาชาดไทย เพื่อความเป็นสิริมงคล
ขอให้ปีใหม่นี้ ทำให้ทุกๆท่านที่นี้ ก็ให้ มีความสุขทั้งกายและใจ ประสบความสำเร็จในทุกๆอย่างที่ปรารถนา แล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็แข็งแรงทั้งกายและใจที่จะทำอะไรได้ตามความต้องการทั้งท่านและครอบครัวให้ความเจริญแบบยั่งยืนถึงปีใหม่จะมีพรใหม่แต่ก็พรเก่าก็ใช้ได้เรื่อยๆก็ให้ทุกอย่างที่ดีๆไอ้สิ่งที่ไม่ดีอย่าไปคิดถึง ก็ให้ ร่าเริงแจ่มใส ทุกๆท่าน
ต่อจากนั้นทรงพระดำเนินไปยังอาคารอนันทมหิดลทรงปลูกต้นชมพูพันทิพย์ เสร็จแล้วทอดพระเนตรการดำเนินงานของสำนักบริหารวิชาการสุขภาพโลก คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สำนักบริหารวิชาการสุขภาพโลกหรือ School of Global Health มีเป้าหมายในการขับเคลื่อนการบริหารหลักสูตรนานาชาติ เพื่อยก เพื่อยกระดับหลักสูตรบัณฑิตศึกษาและการเรียนรู้ตลอดชีวิต มุ่งผลิตบัณฑิตรุ่นใหม่ที่มีสมรรถนะและศักยภาพสูง ตอบสนองความต้องการสังคมในสายอาชีพที่เกี่ยวข้องกับระบบการดูแลสุขภาวะทั้งในประเทศและต่างประเทศ นอกจากนี้ยังสร้างระบบและเครือข่ายทำวิจัยร่วมกับนักวิจัยจากทุกภูมิภาคของโลกเพื่อตอบโจทย์ที่ท้าทายด้าน Global Health หรือสุขภาพโลก รวมทั้งความเหลื่อมล้ำด้านสุขภาพ โอกาสนี้ทรงวาดภาพฝีพระหัตถ์พระราชทานเพื่อความเป็นสิริมงคล ปัจจุบันสำนักบริหารวิชาการสุขภาพโลกจัดหลักสูตรนานาชาติระดับบัณฑิตศึกษาในหลายสาขา ได้แก่หลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต มีสาขาที่น่าสนใจเช่น สาขาวิชาเวชศาสตร์คลินิก สาขาวิชาวิทยาศาสตร์การแพทย์ และสาขาวิชาการพัฒนาสุขภาพ หลักสูตรวิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต มีสาขาที่น่าสนใจเช่น สาขาวิชาเวชศาสตร์คลินิก สาขาวิชาวิทยาศาสตร์การแพทย์ และสาขาวิชาชีวเวชศาสตร์ และชีวเทคโนโลยี เป็นต้น เวลา สิบสี่ นาฬิกา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม ทรงเป็นประธานการประชุมสามัญ คณะกรรมการบริหารมูลนิธิพระบรมราชานุสรณ์ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ในพระบรมราชูปถัมภ์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ในรูปแบบออนไลน์ ที่ประชุมมีระเบียบวาระต่างๆ อาทิ รับรองรายงานการประชุมสามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รายงานกิจการของคณะกรรมการบริหารมูลนิธิในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รายงานการเงินและงบดุลของมูลนิธิ รายงานการจัดงานเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รายงานการดำเนินงานของอุทยานพระบรมราชานุสรณ์ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย อุทยานรสอง จังหวัดสมุทรสงคราม รายงานการปรับปรุงพิพิธภัณฑ์เรือนไทยทั้งสองหลังในอุทยาน รายงานการปรับปรุงซ่อมแซมและก่อสร้างในอุทยาน และรายงานการจัดงานเทศน์มหาชาติ ถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย